สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เก็บมะนาวแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เก็บมาแล้วค่ะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะเนี่ย วันนี้เก็บหมดต้นเลยค่ะเพื่อนๆ ได้มา65ลูกค่ะเพื่อนๆ อันนี้เหลือ65แจกเพื่อนบ้านไปบ้างแล้วค่ะ บ้านใกล้ๆครับ แบ่งกันกินค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาเริ่มมีดอกอีกแล้วค่ะ เลยเก็บรุ่นนี้ แต่ก็มีน้ำหมดละ แก่หมดแล้วค่ะ นิ่มหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะจะให้ดู ออกดอกใหม่อีกแล้วค่ะนี่ เนี่ยค่ะ มีดอกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ เริ่มมีดอกใหม่ค่ะเพื่อนๆ เก็บลูกเก่าเข้าไปออก จะได้ รุ่นใหม่จะได้ติดค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเริ่มมีเป็นตุ่มเล็กๆ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ออกลูกทั้งปีเลยค่ะเพื่อนๆมะนาว นี่ เริ่มแตกใหม่ ออกดอกใหม่ ปลูกไว้ต้นเดียวก็พอกินเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยบานละ ดอกบาน ดอกเป็นแถวเลยค่ะเพื่อนๆ แต่เขาก็ไม่ติดหมดหรอกนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เริ่มมีตุ่มๆ เต็มแล้วค่ะเพื่อนๆ มีทุกกิ่งเลยค่ะเพื่อนๆ ดู ดอกนี้บานแล้วค่ะ ปลูกไว้ต้นเดียวพอกินเลยค่ะเพื่อนๆ ลูกนู้นยังไม่เก็บ หลงอยู่ ที่ห่อๆนี่เขายังไม่เก็บ เนี่ยก็ออกดอกเต็มไปหมดเลย กิ่งนู้นๆก็มีหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ดอกเป็นแถวเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มีดอกทั้งต้นเลยค่ะเพื่อนๆ รอบนี้ไม่รู้จะติดเยอะหรือเปล่า แต่รุ่นนี้ เก็บมาแล้ว ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ